ข้าวลาบเป็ดครับข้าวกับลาบเป็ดนี่ครับข้าวคำใหญ่ๆนะครับนี่ ครับกันร้อนไปน้ำครับ สุดน้ำต้มมันฮ้อนน้ำเดียวเลย บ้า มาเด้อครับมื้อนี้แซ่บๆน้ำเดียวครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอาน้องนุ้งที่รักและเคารพทุกท่านครับ มื้อนี้มีเมนูลาบเป็ดครับมื้อนี้เป็ดก็ซื้อมาแต่ตลาดดอกครับ แล้วลาบเป็ดสู่พี่น้องได้กินครับได้ส้มกันครับ ต่อไปก็เป็นการ สำเร็จเป็ด ครับเละเป็ดเละหนังเป็ดก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับเป็ดเฮาก็ดีครับนี่อันนี้ก็เครื่องในครับ ค่การสำเร็จครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวลองหนังก่อนครับ เป็ดกับคู่ลอกหนังและเนื้อครับฟักเนื้อครับอันนี้ครับฟักเนื้อเป็ดครับ เอาฟักหนังสนามบันนี้ เอามีเป็นเพอ มาครับพี่น้อง เฮาเนื้อเป็ดเฮาก็ฟักแล้วครับนี่ ต่อไปเฮาก็มาทำการ ซอยหนังครับบันนี้นะ ซอยหนังเป็ดซอยบ้างนะครับนี่ครับ เฮาก็จะไปพัดเอาครับหนังมันหลายครับมันต้องพัดเนาะเอาน้ำมันเนาะ ตัวนี้เฮาไปโล่นเลยก็ได้ครับนี่นะแล้วเฮา เอาปั้นเป็นก้อนแล้วเสื้อ หม้อต้มครับ
รีบซื้อๆไปเลย
ขั้นตอนซอยหนังเป็ดครับ ทุ่มละคั้นเนื้อเขียวครับเนื้อกับทุ่มละคั้นมะนาวครับอันนี้ก็ หนังเป็ดแผ่นใหญ่หนาขนาด เอาเสือเกลือจังหน่อยเด้อครับเวลาคั้น นั่น เป็ดกับบีบมะนาวกับบีบเสื้อสองหน่วยแล้วครับนี่ คั้นเอาน้ำข้าวนอกก้อนครับ เอาน้ำหม้อนี่กับเสื้อตะไคร้นะครับหม้อต้มครับตะไคร้เสื้อเกลือครับอันนี้นี่ จักเครื่องซ้อนนี่แหละครับ เสื้อเกลือเสื้อตะไคร้แล้วก็เสื้อนี่หัวข่าครับหัวข่าอ่อน เสื้อรสดีลงไปน้ำมาปรุงรอบนี้เลยครับจักซ้อนหนึ่ง แล้วเฮาคันหาส้มมาเสิร์ฟกับเฮาเสิร์ฟมะขามเปียกก็ได้ครับหรือยอดมะขามอ่อนก็ได้ครับ เก็บยอดมะขามอ่อนครับไปเสิร์ฟต้มเป็ดก่อนครับ ยอดมะขามอ่อนครับนี่ เสิร์ฟน้ำซุปต้มเป็ดนี่แหละครับ คือหม้อฟุดเดือดเท่ากับกระดูกเป็ดมาต้มตรงนี้ครับวันนี้ มาไว้ซดน้ำกินกับลาบเป็ดแซ่บๆเลยครับมื้อนี้นะเมนูข้าวแลงมื้อนี้ครับกินข้าวแซ่บครับมื้อนี้นะ ต่อไปก็จะเป็นการเอาหนังเป็ดไปโล่นไปเจียวน้ำมันออกครับ อันนี้คือหนังเป็ดครับอันนี้นะเครื่องใน กระดูกครับอันนี้ก็ฟักเรียบร้อยครับส่วนนี้เราไว้ปิ้งครับโผท้ายครับนี่นะ อันนี้คั้นมะนาวก็คั้นแล้วครับนี่ไว้ทะลุน้ำร้อนครับนี่นะ ไปโล่นก็ได้ครับ เอา โล่นหนังเป็ดครับนี่เสื้อเกลือจักหน้อยครับโล่นเอาน้ำมันข้าวมาเนาะครับนี่ ต้มกระดูกครับอันนี้ก็ อันนี้ก็ต้มโล่นหนังเป็ดครับอันนี้ เจียวเอาตัวน้ำมันอ้อเมดพุ่นละครับ หนังมันกรอบๆเลย หนังที่เอาโล่นไว้ก็ได้ทีแล้วครับ ตักมาพักไว้ครับอันนี้ นี่ครับเนื้อกับเราลงโล่นนะครับข้าวก็เอาน้ำต้มน้ำซุปที่เรา ต้มนี่นะครับ ลงปรุงเลยครับนี่ เฮ็ดมันสุกๆครับกินนะ นี่ครับนี่ ไปกินแซ่บๆครับไปกินนะ นี่ครับเป็ดที่เราลวนไว้ เอามันพัดหนังมันไว้ก็ได้แล้วครับรอต่อไปคือการปรุงครับวันนี้ครับ ครับพี่น้องฮอดเวลาการปรุงครับวันนี้เสื้อเกลือยุบน้อยยุบน้อยนึงครับวันนี้เนี่ย ข้าวโพดครับ จักซ้อนหนึ่ง สองซ้อนก็ได้ครับ พอ แจ่วโคครับวันนี้ พี่โคนี่ก็ตำไม่ไหม้ข้าวโคก็ตำไม่ไหม้เลยครับมันจะหอม ซูโน่ครับไปต่อไปก็เสื้อจักน้อยครับอย่าเสื้อหลาย พอได้รู้จักรสชาติมันนั่นแหละ อย่าเสื้อหลายครับ อยู่ในฝีมือเฮาการปรุงอยู่แล้วครับนี่นะ น้ำปลาเสื้ออีกจักน้อยครับพอ คนเฮาเดียวครับบัดนี้ นี่ครับเบอร์ผักที่เตรียมไว้ก็ผักโบ้ผักหอมป้อม ผักเถิม ผักเถิมภาษากลางเขาว่าผักเบอร์ สะระเน่สะระเน่ มะนาวก็จังบีบเสื้อครับเฮาซิมเบิ่งซะก่อนเฮาจังปรุงเฮาจังเสื้อมะนาวครับว่ามันส้มอยู่บ่ คันเสื้อก่อนยามมันส้มก่อนนะครับมันส้มแห้งซิมดู ความเผ็ดเด้ โอเคแล้ว
จะเสื้ออยู่ติดกัน
กลับเอากลับเอากลับกันร้อนเอาครับ มันละเผ็ดโพด มีแม่นกินแต่เฮาผู้เฒ่าเขากินน้ำครับนี่ก็ ผมเอ็ดลาบเป็ดผมมีเสื้อเลือดด้วยครับเด้อมีเอ็ดอ่ำเด้อเอ็ดกินสุกครับนี่นะ ขั้นตอนต่อไปเสื้อใบพักครับเสื้อใบพักหอมเฮานี่แหละครับ โอ้ ซิมพอดีแล้วครับกินได้ครับอันนี้นะ
ได้เลย น้ำตาลอากาศสีฟ้าอะไรเงี้ย กันร้อนครับกันร้อน เนี่ยแซ่บเพิ่มมากเก็ตกับกลับเข้าไป
มาเด้อครับพี่น้องเด้อ แต่แล้วครับนี่ลาบเป็ดครับนี่ กินข้าวน้ำเบียร์ด้วยครับเด้อ นี่ครับข้าวคำใหญ่ๆครับนี่ตุ้ยไปเลยครับนี่ นี่ครับ ของ สูตรน้ำต้มไปน้ำครับนี่นะ นี่ครับ เป่ากันครับหอน บ้า แซ่บ นี่ครับ คำตุ้ยคำใหญ่